อันไหนวาฟเฟิลเหรอ
อืม this waffle
อืม
อืม
ปลาร้าคือ
ดี เธอไอซูชิที่ฉันอยากกินมันขึ้นราคาแล้วเหรอ
เจอไหมพี่เนย
อืมมันมันมีจานละสามสิบบาทสี่สิบบาทหกสิบบาท น่าจะของแพงมั้งวัตถุดิบแพง
ไม่แต่ฉันกินไม่เยอะอยู่แล้วไงฉันกินแป๊บเดียวก็อิ่มไง
ไม่แต่ไม่แปลกใจ
นี่ใบไม้เหรอ
ใบไม้
ใบไม้กินได้กินใบไม้นี่สิ
อืม
นัวมาก
enjoy it อืมเนาะ
ขอบคุณครับ
ไม่น่ากินมาเนี่ย
เบกกี้ you เคย eat หมูทะปะ
กินแล้วแต่ในฉากก็มีอีก
หมูกระทะ
เคยเยก็เราไปกินด้วยกันไงเจ้าพี่
อ๋อเออใช่
เราไปกินด้วยกัน
ไม่หมูกระทะเบกกี้ไปด้วยเหรอ
ไปด้วย
ไปด้วย
ที่ไหนวะอ๋อ
ไอ้นี่ไงตรงนั้นน่ะตรง
อาลี
อ่ะอะไรจำได้แล้ว
นั้นน่ะอืม
ยับ
นึกว่า you ไม่เคย eat จะพาไป eat
อร่อย
เมื่อกี้ผมชอบกินมาม่า
ชอบกิน
อันนี้อร่อยมากเลยอะ
อันนั้นตีหน่อยปะ
เห็นนะกินแต่มาม่า
ไม่เคยกินจืดเลยอ่ะ
จริงปะ
จริงปะเนี่ย
หุย
โอ้จริงเหรอ
อุ้ยไปอยู่ไหนมา
เดี๋ยวพาไปกิน
ทำไม
แถวบ้านตัวก็มีนะ
มีสาขาแรกๆเลยมั้ง
ไม่อยากกินหรือว่าไม่ได้มีโอกาส
อืม
ไม่คือปกติเป็นคนไม่ชอบกินบุฟเฟ่ต์เพราะว่ากินน้อยแล้วก็
ไปลอง อ๋อ นี่เป็นเหมือนกันแต่นี่ชอบกิน
อืม
อืม
บุฟเฟ่ต์แต่กิน
แล้วมันก็มีหลายๆเสียงบอกว่าแบบอื่นน้อย
เออเธอเธอไปกินแค่สาหร่ายวากาเมะไงเธอ
อืมเดี๋ยวอร่อยนะอืมแต่อร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วเห็นแล้วคนก็เยอะอ่ะ
งง
นี่ชอบไปกินกับฟีนเว้ยแล้วก็จะแบบว่าเป็น
อืม
feel แบบอิ่มพอพอนี่อิ่มก่อนนี่ก็จะถามฟีนว่าอิ่มยังกลับยัง
อืมอืม
อืม
กลับยัง
ยัง
อืม
กลับยังกลับยังอะไรเงี้ย
แล้วก็เอาสาหร่ายเททิ้งไว้เต็มหม้อแล้วเราก็ต้องเขี่ยออกเขี่ยออก
สาหร่ายอร่อยเนาะพี่น้ำ
นี่ไม่นี่ไม่กินเออใช่
จำได้พี่วีแยก
พี่ฟินไม่
ไม่กิน
ออก
ชอบ
นางชอบเขี่ยมาให้ฉันแบบเออเอาไปเลย
อืม อืม
เป็นนางเงือกเหรอ
ฉันกลัวถ้าฉันกินสาหร่ายเยอะแล้วหางฉันจะโผล่
ไม่เธอต้องกลัวเพราะว่าเท้าเธอโดนหนาม
เอ้ยจริงด้วย จริงด้วยฉันลงน้ำไม่ได้นะแต่พวกเธอรู้ว่าฉันเป็นนางเงือก
อ๋ออืมอืมเคเค
เธอรู้ยังตอนเนี้ย
รู้ละ
รู้ได้ไงอ่ะ
รู้แล้วว่าโกหก
เอ้าเบคเชื่อไหมพี่เป็นนางเงือก ดีมาก เพอเจอเหมือนกันเราอะ
เชื่อมาก
รู้ ยูคำยูเข้าใจคำว่าเพอเจอปะ
อืม
แบบว่า
นางไม่เข้าใจ
บอกว่าเนอะ
อ๋อ อธิบายยากอยู่นะ
พอเจออีกแล้วก็เมไปเออแบบไปไป
แบบ daydream อะไรอย่างงี้ป่ะ
แบบเหมือน
เรื่อยอะ
Imagine ปะ
imagine ไปเรื่อย
เหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนฝันฝันเหมือน
imagination เนาะ
ใช่
แบบ
ฝันเฟื่อง
เหมือนฝัน
เพ้อฝันอะ
รู้จักฝันเฟื่องปะ
เอาหนักหนักเลยอันนี้หนักเลย
โอ้ยากกว่าเดิมอีก
ยากกว่าเดิม
คนที่ชอบคิดอะไรเองปะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ถ้าคิดไปเรื่อยคิดไปเองแบบ
เออคิดไปเปื่อย
ว่าแบบอย่างที่พี่
ไม่แต่มันแต่มัน impossible มากๆแบบไม่มีอยู่จริงในในโลกอ่ะคิดคือไปไป
อืม
อืม
อย่างพี่อย่างที่พี่พูดว่าที่เป็นนางเงือกอย่างเงี้ยใช่ปะมันเป็นไปไม่ได้อะเบค
เบอร์นั้นอ่ะ
อ่าใช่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 
แต่มันเป็นคือเรื่องจริง
อืม
เอา
เอ้า
เพอเจอ
พี่เชนบอกฉันถ่ายอะไรอยู่
อืมเพอ
อืม
เพอ
เจอ
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
เจอ
มาเจอ
หยุดเพอเจอ
มันแบบจี๊ด
หยุดเพอเจอ
เก่งมากลูก
เธอเป็นนางเงือกหรือเปล่า
หยุด
ฉันไม่เป็นนางเงือกฉันเป็นหมายูนิคอร์น
อ๋อโอเค
อ่ะ
ยิ่งกว่า
นี่เหมือนกันเร็วหยุดเพอเจอ
ใครจะเป็นอะไรอีก
ผมจะเป็นอะไรมันเป็นนางฟ้านี่
อืมนี่ไงหยุดเพอเจอเหมือนกัน
นี่ก็เป็นเพอร์เจอ
ไม่มันเป็นเรื่องจริง
เอออะ
น่าเห็นไหมเอาเป็นเลย
เออเอา
เพราะฉะนั้นเบกก็ต้องเชื่อว่าพี่อ่ะเป็นนางเงือก
หยุดเพอเจอ
เป็นอะไรเป็นบ้าไม่ไม่เกินจริง
เป็นเอาของจริง อืมอะไรตก
เออ
ต้อมไปไหนแล้ว
หล่นปะ
อืม
ได้ยัง
นะขอใหม่
กินยาไหม
อยากทานแต่กลัวง่วง
น้องกลัวง่วงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่น้ำเล่นตลกให้ดู
อืม
ดูหน้าพี่ก็ตลกละขำปะ
ขำแล้วตลก
ขำแล้วตลกเลย
หน้าตลก เอาเบาแล้วเหรอ
กินอะแต่
อืม
อยากได้ทิชชี่อ่ะ
กลัวคันคอเวอร์
กินได้มันไม่อันนี้นี่
A little bit
อืม
กินได้มันไม่ได้ทอดแต่ว่าเฟรนช์ฟรายก็ไม่ต้องกินอืม
เป็นไฟไม่ไม่ไม่จับ
พี่น้ำช่วยน้องกินอันนี้
พี่ฉันจะเป็นมวยแล้วนะ
กินเลยพี่เชน
ขโมยเลย เธออะไรอะยำ
ยำแซว
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเห็นบ่อย
ไข่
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 มาก
กุ้งไง
กุ้งไง
กุ้ง
ไข่กุ้งอันนี้ซีวิต
เธอ ซีวิตแปลว่า
ซีวิต
สาหร่าย
ซีวิตแปลว่ารถ
ซีวิตไม่ได้แปลว่าไอ้นี่หรอ ซีวิตไม่ได้แปลว่าน้ำกินเหรอเออ
วิตามินซี
ซีวิตแปลว่า
ใช่ปะ
ชีวิต
รส
งั้นซีวิก
ซีวิตไอ้นี่อะที่มันเป็นแบบ
เนี่ยหนูไม่ถ้าจะถ้าจะเล่นหนูต้องพูดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ปะที่เราเคยเล่นกันอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตลกอยู่เลย
มันไม่ใช่นะหนูจำให้
พี่น้ำ
อืมไม่เป็นไรแล้วลูก
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ
โอเค
ตลกแล้วเห็นหน้าเธอตลกเลย
ตลกแล้วเหรอ ซีวิตอะไม่ใช่ซีวิต
พี่ฟิล์มแล้วเด็กๆคนอื่นๆ
ซีวิตตลกไม่ใช่ไม่ใช่ซีวิตแล้วอะไรต่อนะ
ยังไม่ได้เลยเหรอ
ซีวิตนะใช่วิตามินซีมันไม่ใช่วิตามินซี
อันนี้มิสซี่
ต้องเล่นอย่างนี้
ยังไม่โบบาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอสืบก่อน
ซีวิตไม่ใช่ซีวิตไม่ใช่
อะไรนะ
ซีวิตเป็นผู้กำกับเป็นผู้กำกับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย ซีวิต
อ๋อใช่ อันนี้ได้อันนี้ได้
ซีวิตไม่ใช่ซีวิตไม่ใช่ซีคือภูมิกับ
นั่นซีวิน
เอาอีกดิเอาอีกดิ
นึกก่อน
ซีวิตซีวิต
ยากอยู่อ่ะ
ซีวิตมันยากเว้ยต้องคำอื่น เมื่อก่อนเล่นโคตรบ่อยตอนถ่ายลงรักก็เล่นบ่อยมาก
ไอ้นี่ไง ซีวิตไม่ใช่ซีวิตเป็นเวลาคู่รักเขาอยู่ด้วยกัน
นัสวี
อันนั้นสวีทเออ
ซีวิต เก่งมากเก่งมาก
เก่งเก่งเก่งเข้าแก๊งได้
อ่าเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นนะสิ
หยุดเพอเจอหยุดเพอ
ไม่เป็นใช่ไหม
หยุดเพอเจอ
เจอเออ
เอาน้ำ
โทษนะหมูอยู่ไหนหรอ
เกมไปแล้ว
โทษนะ
ไปลาบไก่แทนไหม
อะไรช้อนเหรอ
เออเอาไก่ลงไป
เอาไก่มายี่เหรอ โทษนะพี่น้ำ
เอามันใคร
อันนี้ลาบหัวหอมเห
ก็เธอ
ให้อ่ะ
รอ
พูดว่าเธอเออหัวหอมอร่อยฉันแค่
อืมอ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ I see I see อุ้ย กลิ่นปากเหมือนปลาร้าอยู่นะ
ก็ฉันกินส้มตำปูปลาร้า
อืมเออลืมบอกไปเหมือนครูเอตอนบ่ายเริ่มเพิ่มคริสตีนนะ เราสู่มาที่นี่
จะจะ
นี่ พี่เชน
ไม่หนูไม่กลัวเพราะว่าหนู หนูปากหอมมากใช่ไหมเบกกี้
พี่เชน
แต่เคยกินปลาร้านะ
ใช่วันนั้นพี่ฟินกินน้ำพริกกะปิเบกกี้ยังบอกว่าปากหอมเลย
อืม
อุ้ย
ใช่ปะ
ใช่
เพราะว่าอะไรรู้ปะ
กิน
อืม
กินหมากฝรั่ง
หมากฝรั่ง
อืม
อะไรอ่ะ
แต่ถ้าไม่กินก็
อืม
อืมรู้เรื่อง
อร่อยจะตาย
เมื่อกี้ยูเกลือกินอันนี้ไหมส้มตำ
หัวเบกกินไม่ได้แน่เลยอ่ะ
ยูกินเผ็ดไม่ได้ใช่ไหม
กินได้
กินไม่ได้เผ็ด
กินได้แต่ไม่เผ็ด
กินได้แต่ไม่เผ็ด ต้องทำแบบไม่เผ็ด
กินข้าวหรือยัง
ศึกษา หนูมีอันนี้ด้วยนะลูก
อ๋อโอเคค่ะ
พี่ซื้อมาฝาก
พูดใหม่สิ
เอ้ยพูดเล่น พี่เขาเป็นคนซื้อมาฝาก
กินข้าวอะยัง
เอาเก้าอี้มานั่ง
เอาเอาเก้าอี้เอาเก้าอี้มาต่อตรงนี้ก็ได้นะ
เอาเก้าอี้มาต่อ
พวกคุณมาทำอะไรกันอ่ะวันเนี้ย
มาเที่ยว
มาเที่ยวใช่คิดถึง
อ๋อมาเที่ยว
เขามาให้กำลังใจฉัน
อ๋อ อืมอืมอืม เธอเป็นใครอ่ะ
อยากกินชาเย็นอีกอ่ะเฟียวชาเย็นดีกว่า
วันนี้
นางมอน
เรามาจะถ่ายคลิปสั้น
สั่งหวานน้อยเหรอ
อะไรนะ
เพื่อ
หวาน
ประกาศช่องและวัน
หวานใช่ไหมเธอ
on air
อ๋อ
อืม
วัน on air เลยเหรอ รถ
โอ้
สับไหม
มีวันแล้ว
อ่ะได้แล้วลูก
เอา
มีวันอะไร
เราจะเป็นแบบ ถ่ายกันแบบสับมาก
เออ
ตอนพูตอนหนูถ่ายอยู่อ่ะคือทำเงี้ย
ได้วันแล้วอ่ะ
แบบนี้เลยปะ
on air วันที่
ถ่ายแบบสับ
เข้าใจคำว่าสับ
ไม่
แล้วแล้ว
ไหม
ไม่มีใครห้ามด้วย
น้องงง
เข้าใจว่าสับไหม
อันนี้พี่ฟี
ตัดเหรอ
สับหมูอ่ะ
พี่ฟิวมาให้พี่เชนใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่
อ่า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 
แบบสับแบบใหม่ งง งงไหม
นิดนึง
ไม่นิด
อย่าพูด
งงมาก
งงมากเหรอ
เวลาเวลาเล่นอะไรในในในซีนใช่ปะเวลาอยู่ข้างนอกซีนอะ
อันนี้สายไม่ได้ทำผมใช่ไหมลูก
ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มากินข้าวก่อน
มันจะชอบล้อแล้วแบบ
แต่งหน้าอย่างเดียว ชุดก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
พูดอะไรอ่ะเบคไม่เข้าใจ
ไม่ใส่ชุดนี้บอกเขาไป
เล่นเล่นเล่นมุกกันใช่ปะ
บอกเขาไปว่าใส่ชุดนี้
พูดอะไรอ่ะแป๊บนึงนะหนูหนูหนูตามไม่ทันแป๊บนึงแป๊บนึง
หนูไม่เข้าใจหนูเข้าใจหนูพูดอะไร
หนูไม่เข้าใจอันนี้เลยอ่ะ
คืออร่อย
พูดอะไรอ่ะ
อุ้ยไม่ได้นั่งกับพี่เนยเลยคู่นี้อ่ะ
หืม
เออสลับไหม
อุ้ย
เบคตามไม่ทันเลยเบค
พี่เนยมานั่งด้วยกันแล้ว
เออ
อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรวะเขากินของเขาอยู่เลย
ฉันกับพี่เชน
พี่เนยบอกว่าอยู่ตั้งนานไม่เรียก
ปลากัน
โอเค
อ่ะสลับสลับ
มา
อ่ะเธอจะสลับกับพี่เนยใช่ไหม
อะไรวะอะไรวะ
มา
เดี๋ยวจะให้ขยับ
เออขยับมาก็ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้ไหมคะ แต่พี่เนยจะกินแซลมอนไม่ถึงนะถ้าอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ไม่กินแล้วอิ่ม
อ้าว
อืม
อยากกินชาเขียวอีกอ่ะ
หา
เดี๋ยวจะไปกินชาเย็น
ชาเขียวมะลิอ่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อย
ไปกินอะไรนะ
อยากเลยอ่ะ
ชาเย็น
ไม่ได
แบ๊ก้
ว่า
พรุ่งนี้แมนยูลิเวอร์พูลเตะ
ไม่สบาย
อืม
อดดู
ดูเลยตอนแรกอ่ะจะไป่ดู
เฮ้ยอย่ามาแย ง
เออ
อร่อย
ติดกอง
ใช่ค่ะตอนแรกจะไปดูทุก
จะไป
ไปสั่งได้
คน
เชียร์แต่ว่าโรนัลโดไม่
เลยอันใหม่
ติด
มา
กินไป
กองเออแต่โรนัลโดไม่มา
นิดเดียวให้ไปสั่งให้ใหม่ จะเป็นบ้า
แต่ว่าลูกเขาไปอยู่โรงแรมอันเนี้ย
เฮ้ยแต่เรามีนี่นะ
อะไร
พรุ่งนี้โรนัลโดไม่มาเพราะว่าโรนัลโดโกไม่หยอกกับไทย
โอ้ไม่เอาอะอยากเอาโรนัลโด
อะไรนะ
ไม่เอา
โรนัลโดโกไม่หยอก อ่ะ
I am your boss
ไม่เอา
ใครคือโรนัลโดก็ไม่ออก
ฉันนี่แหละเจ้านายของเธอ
คุณเกิร์ก
อ๋อ
มาเอาจะเอาโรนัลโด
โรนัลโดเหมือนกัน
ไม่
แต่นี่โก้นะโก้ไม่หยอกด้วย
กะโหลก
อิ่มเหรอกินอะไรไป
เออ
เนี่ยมีขนมเนี่ย
พี่ฟินไม่ดูบอลใช่ไหม
ตายแล้ว ไม่ดู คืออะไร
อ่ะ
เขามาไทยปะเมื่อวานเห็น
มาไทยมาไทย คู่เป็นเป็นเกมที่ลุ้นที่สุด
เบคเอาอีกเปล่า
คือเขาแต่งเขาเขาเตะ
เอากี่แก้วชานม
โรนัลโดไม่มาไม่ไม่เบ็ด
ไอ้นี่จะออกไปเอาเหรอ
อ๋อเปล่าจะพนันกันคิดว่าใครชนะ
นี่ว่าลิเวอร์พูลชนะ
เล่นการพนันเหรอ
ลิเวอร์
เด็กนี่
เบสเบส
ลิเวอร์พูล
คุณตำรวจคะคุณตำรวจ
เออแต่เขาบอกว่าทีมทีม
แย่แล้ว
แล้วพนันอะไรกันรู้ปะชานม
อืม
น่ารักงง อะไรนะ เอ้ยอยากฟังอ่ะ
ลิเวอร์พูลชนะแหละ
อุ้ย
เพราะว่า
กินแค่นี้
เขาก็ตักให้กันด้วยนะ
อืมโรนัลโดไม่มาเหรอ
เขาแมนยูไม่ได้เอาแบบ
ตัวท็อปมาเหรอ
ตัวท็อปมา
ระวังกลาง
อืม
แต่บัตรแพงมากเลยอะ
เธอบัตรไม่ไหวอ่ะบัตรแบบยอม
ที่เข้าไปดูอะแล้วแบบ
ยอมดูในนั้นก็ได้บัตรเป็นหมื่นเลย
ไอ้บัตร
เอ้ยแต่พี่สนุกทานข้าวยังลูก
อืม อร่อยอ่ะ
บัตรห้าพันอะ
ไม่สนใจ
อืม
ไม่สนใจแล้วพี่
บัตรห้าพันมีด้วยเห
อร่อย
พี่พี่สนุกทานข้าวหรือ
รอ
บัตรห้าพันหมด
ยังเอ่ย
อะไรคะ
พี่สนุกทานข้าวหรือยัง
หรอ
เห็นสั่งเขาสั่งข้าวแล้วค่ะ
อืมเหลือแค่บัตรสองหมื่นห้า
โอเค
พี่สนุกกินทุกร้านแล้วค่ะเนี่ย
พี่สนุกครบวนครบแล้วค่ะ
เออ
เขาบอกพี่น้ำแล้วก็พี่ฟีนเหมือนแบบทอมกับเจอรี่
เออจริง
ทำไมอ่ะ
อ๋อยูรู้จักคอมแอนเจอรี่ด้วยเหรอ
รู้สึกสิ
แล้วเธอรู้จักรู้จักเจ้าทอมแอนเจอรี่ใช่ไหม
เธอจะเจ้าขุนทองไหม
เออเธอรู้จักเจ้าขุนทองไหม
เจ้าขุนทอง
อืม
มันคือ Sesame Street Thailand นะ
อืม
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินเคยฟังไหม
ออกหากินน้องเจ้าจำไซ
รู้จัก Sesame Street ป่ะ อ่ามันคือแบบคล้ายๆ Sesame Street Thailand
เจ้าขุนทอง
เจ้าขุนทอง
แล้วทำไมต้องเหมือนทอมแอนเจอรี่อ่ะ
ไม่เพราะมึงกับกู
กัดกัน
อันนั้นไม่ใช่ทอมแอนเจอรี่ละอันนั้นหมา
มาหมา ไม่เพราะเธอกับฉันเถียงกันไง
ไม่เธอกับฉันอันที่จริง
กัดกัน
อืมเราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉัน
เราก็มีหัวใจกันแล้วทำไมเธอกับฉัน เหนื่อยละ
โบบะอยู่นะ
สนุกแล้วพอละ
สนุกแล้วกลับบ้านแล้วพอละกลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านละ
พี่น้ำเห็นเสื้อพี่เชียร์หรือยัง
ฮะ
เห็นเสื้อพี่เชียร์หรือยัง
ว้าย ชิงช้าสวรรค์คอนเท
จ่าจ่านกร้อง
สต์เออ จ่านักร้อง
ใหญ่ไหมไม่ใหญ่
ไม่ใช่ซีวิตเออยังไม่จบยังไม่จบ
นี่ของใหญ่นะเลย รองเท้าใหญ่เหรอ
เธอคิดอีกดิคิดอีกดิ
ไอ้โจยังใหญ่
คิดอีกดิคิดอีกดิมันดีมันดีแต่คิดอีกที
นี่ว่าเสื้อตรงนี้ใหญ่นิดนึงไม่รวมหรอ
ชีวิตไม่ชีวิตไม่ใช่
อืม
คือใส่แล้วดูไม่หลวมแต่ว่า
ไม่ใช่
เพราะชีวิตคือชีวิต
เรื่อง
ไก่
ใส่แล้วไม่หลวม
ถ้ามีเข้ามาก็มีเลิก
คือใส่ได้แต่รู้สึกว่า เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นี่ว่าตรงนี้ตรงนี้หลวมรู้สึกว่า
ไม่รู้
ตลกยังพอละกลับบ้านละ
ไม่ เอารวม
อืมทำไมไม่พอแล้ว
อืม อืม ใช่
เป็นไข้ไหมหมูเป็น
ไม่ได้ร้อน
กินแซลมอนไหม
ไข้
เหมือนเหมือนเป็นไข้เป็นไข้
หรือเรากินหรอ
ไม่มันไม่กิน
ไข้ที่ชน
วันนี้อิ่มแล้ว
เธอแล้วแล้วเรากูจะสั่งได้บอ
ทำไมกินน้อยจัง
ยูกินยาเลยยูกินยาแก้
กว่าอีอีเนี่ย
ได้
ไข้อ่ะ
ส่งมาดิเอ้ย
เอาแค่ไข้
เอ้ยส่งเดี๋ยว
ส่งมา
อะไม่แบบไม่ต้องกินแบบ
ส่งให้อยู่อยู่กับน้อง
แก้หวัดอะไรเงี้ยแต่มันจะง่วงต้องเพราะมันกินต้อง
ไม่ได้ทำไอ
เอ้ยอยู่
นอนไง
เอ็มนะ
เครื่องน้องหรือเครื่องพี่
มะเขือเทศมะเขือเทศ
ไม่กินไม่กิน
อ้าว แล้วบอกว่าชอบกินมะเขือเทศ
กินล้อเล
อยู่เครื่องหนูเอ่อ
น
ไป
ว่ายัง
เอาน้ำอีกปะ
มะเขือเทศ
ไม่ไหวแล้ว อยากกิน
แล้วมัน
ให้กี่การวันนี้
สองก็พอ
แล้วถ้ามันเทศต้องไหว้ไหม
ก็ก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ปะมันเทศเนาะ
อ๋อมันเงี้ยเหรอ
อืม
มีอะไรเทศอีก เอา
ต่างประเทศ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นกกระจอกเทศ
ได้นกกระจอกเทศได้
ต้องบอกไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ในประเทศ เอาดิ
คิดคิดอีกดิคิดอีกดิ
คิดไม่ได้แล้วอ่ะ
มัคคุเทศก์
อ่า
ไม่มึงมึงต้องพูดว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ก่อนต้องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่มะเขือเทศ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่มัคคุเทศก์
เออ
เอออุ้ย
อยู่เป็นอยู่เป็นแล้วเข้ากลุ่ม
โรด จะเป็นแล้ว
เอ้ยแต่มันก็คำว่าเทศมันก็มีคำอื่นได้อีกที่
เลย
เทศ
ไม่ใช่เทศอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิคิดอีกดิคิดอีกดิคิดอีกทีดิ
หนึ่งกำลัง เอ้ย
คือต้องเป็นคำไงนะ
อ๋อ ที่เงียบที่เงียบก็คือคิดอยู่
ขำแล้ว ขำขำอยู่
ขำอยู่ขำอยู่
มันจะมีคำมันจะแบบ
พี่ฟิล์มเป็นอะไร
ต้องเทศเหรอหรือว่าอะไร
ฮะ
เพียบ
เล่นกันไงวะ
มันจะพูดว่าอะไรวะไม่ใช่เอ้ยที่เอ็นมะเขือเทศนี่ใช่ที่ มะเขือเทศนี่ใช่ที่เป็นเป็นเอ่อ
เฮ้ยยากอะมะเขือเทศอะ
ที่อยู่แบบอยู่อยู่อีกที่หนึ่งไงปะ
ไอ้ไทยอันนั้นประเทศเหรอ
ต่างประเทศต่างประเทศ
เออเอาเอาขอโทษแล้วกัน
ไม่หนุกเลยอุ้ย
โอ้ยเออเลิกเล่นละ
เปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนคำ
<laughs> เปลี่ยนแล้วเห็นป่ะเออเปลี่ยนคำ
เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำ
มันต้องเปลี่ยนคำคำนี้มันยาก
เปลี่ยนคำ
อืม
กินอีกดี
เผ็ดอ่ะ
ที่อะไรนะที่เราคุยกันเรื่องอะไรวะ
อ๋อโอเค
มันน่าจะโดนอะไรสักอย่าง
เรียนอ๋อ เจนนี่เรียนโทสุพรรณ
พอแล้วเหนื่อยอ่ะพอปวดท้องแล้วพอเลิกเล่น
ฉันเจออะไรเจนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เจนนี่เรียนโทเรียนโท
อยากกินชามะลิ
พี่ฟิล์มอิ่มหรือเปล่า
สุพรรณ
อะไรนะคะ
เอาอะไรเพิ่มไหม
อยากเอาชามะลิเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาไปสั่ง
รับเป็ดด้วยนะเอ้ยรับหมู
ลาบลาบหมู
ถ้าจะสั่งก็เอาไปสั่งพี่เชนด้วย
มีไหม มา
สั่งข้าว
เอ๊ะ
สั่งข้าวหมูทอดไว้ยังไม่ได้ไป
ได้
เอา
เธอนี่ไงหมู
พี่ฟิล์มเอาไปเอาเหรอ
กินไหมพี่ฟินพี่ฟินกินด้วยกันไหม
ยูวินหมู
ไม่เอาแล้วค่ะ
เอาน้ำไหมคะ
ชาชามะลิค่ะบ้านไอรีน ขอบคุณค่ะ
โหบ้านไอรินเขายกมาที่นี่เลยเหรอบ้านไอรินอยู่บนรถ
บ้านฉันเต็มเลยเนี่ยมีหกเจ็ดหลัง
ฉันก็มีย่างสองหลังบ้านฉันว่าง
เรื่องของเธอดี
บ่าย
เสร็จแล้วเหรอคะ
เขาบอกบ่ายโมงเลย
ทำไมเวลาผ่านไปไวจังคะ
นี่เที่ยงห้าสิบเก้า
ได้แม่
คุณสาม วอร์มเสียงวอร์มเสียง
คุณสา
คุณส
คุณ
ม
าม
สาม ว่าไงมอน
คุณสามชอบโอ้ย
ๆตลกอ่ะวอร์มเสียง
เบกกี้เหมือนจินตลาเลย
มอน ไปโรงพยาบาลไหมเราพาไป
พี่ว่ามอนจ้าก่อนที่จะไปกินข้าวกับพวกพี่อะหนูไปโรงพยาบาลก่อน
คนอย่างคุณสามต้องพาน้องไปโรงพยาบาลสั่งโรงพยาบาลมาที่นี่เลย
พ่อ เอาโรงพยาบาลมาเลย
หม่อมย่าคะ
ไม่เอาไม่คุยกับหม่อมย่าแบบนั้น
เอาไม่อยากคุยกับหม่อมย่า
อืม
กลัว
หม่อมยาไม่มา
หม่อมย่าไม่มาหม่อมย่าไม่ว่าง พ่อซื้อโรงพยาบาลมาเลยตั้งตรงเนี้ยอยู่ตรงตรงเนี้ย
แล้วก็บอกดีว่าม่อนอ่ะรอสร้างสามปีนะม่อนบอก
อ่า
หายก่อน
โอเค เอ้ยยังไม่อิ่มเลยค่ะแม่
ลูกสาวเบส
มาเลย
อุ้ยกินอะไรอ่ะชีพ
อะไรคะ
ล้างเป็นไหม
มาก
น้ำเกลือเหรอคะ
ล้างของแม่
ล้างจมูก ไปล้างน้ำมือ
เป็นสาวเปรี้ยวๆก็ต้อง
ถ้าถึงต้องล้างจมูกอ่ะ
กินส้ม
น้ำ
กินส้มวาเลนเซียเหรอ
เสียงคุณสาม
เรียกชื่อเต็มๆแล้วค่ะส้มวาเลนเซีย
ส้มวาเลนเซีย
แต่ว่าอะไรเต็มๆนะคะ
น้ำมะนาว
เมื่อกี้กินน้ำอะไร
ส้มวาเลนเซีย
น้ำอุ่น
โอเค
อุ่นทั้งคู่ไม่กินเยอะ
ดีมากลูกดีมาก
ไปล้างจมูกเลยไอ้นอน
ต้องดูแลตัวเอง ไปไปล้างจมูกแล้วก็ไปล้างไปรีเช็คหน้า
นอนทำนอนทำเป็นไหมลูก
ไปเลยไปล้างจมูก
ไปล้างจมูกซะ
เก่งมากค่ะ
ถ้าทำไม่เป็นพี่ฟีนจะตอบว่า
พี่ฟิล์มไปทำให้น้องหน่อย
ก็ทำเอง
ก็ทำเอง
ต้องทำเอง
เปิด YouTube ดูว่าวิธีล้างจมูกทำยังไงเงี้ย
แล้วพอลูกล้างเสร็จแล้วลูกก็ไปไปไปคนได้เลยได้ไหม
โอ
อ้าวช่างมีสองคนมาคนไหนมาตาม
้ สงสาร
ไปพี่เชน ซับหน้า
ไปพี่เชนเข้าซีน
ไม่เป็นไรเข้าไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่เชนเล่นเอง
พี่เชนโผล่อยู่หลายเรื่องอยู่นะเนี่ยไปดูมาใช่ไหม
เป็นยงเป็นยามเป็นอะไรหมด
ซูเปอร์สไตร์แท้จริงนะคะคนนี้
ไม่ได้ทุกบท
จริงเหรอไปเจอในไหนจะเจอจะไปเจอในไหน
อืม อะอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
ไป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 เจอในไหนคะ
เยอะอยู่อะเธอ จริงเหรอ
จริง
อืม
พี่เชนจะไม่เล่นเป็นมอนแล้ว
พี่เชนเขาเล่นเยอะกว่ามึงอีกนะแต่จ๋ารู้ปะ เขาเล่นทุกบท
แล้วก็คือทั้งเรื่องอ่ะ
ขำอะไรก็จะขำอะไร
ทั้งเรื่องอ่ะเขาเป็นนางเอกพระเอก นะพี่เชน นางเอกพระเอก
เล่นไปหมดแล้วแม่บ้าน
แม่บ้านแม่พระเอกแม่พระเอกเขาสลับวิ่ง
<laughs> ได้
เนย แล้วไก่เรียกค่ะ
อิ่มยัง อืม งั้นเรางั้นเราต้องกินต่อเรื่อย
อ่ะ
ไปกัน
ไปคุณไปไหม
ไปเดี๋ยวไปทำผมต่อนะคะเดี๋ยวรอพอเขาซับเสร็จแล้วหนูก็ทำผมต่อแล้วเดี๋ยวจะได้ขึ้นไปถ่าย ของเรา
ขอบคุณค่ะพี่
ขอไปกินเฟรนช์ฟ
เย่
ฟิล์ม
รายก่อน ๆ
ยู
ได้เลย
ได้เลยเอ้ยหนูจะไปเอานี่ด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปเอาอะไร
เออเอาน้ำอยากกินชาเย็น
สองสองแก้วแล้วอะ
ไม่ตื่น
อ้าวแล้วฉันถ่ายใครล่ะ ถ่ายที่ฟิล์มก็ได้
ตั้งกล้องอยู่ฝั่งเดียว
หลับแล้วฉันถ่ายใคร
ตึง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 อะนะ
อยากเอาฟู้ดทรัคกลับบ้านจัง
พี่น้ำอิ่มยังคะลูก
อิ่มแล้วค่ะ
พาพี่น้ำไป recheck หน้าก่อนลูกนะ หน้าผมนะลูกนะ
ได้ครับ
ไปทั่ว
ฉันแทนตำแหน่ง
เริ่มเหงาละตอนนี้เหงา
มาพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มนั่งได้
นึกว่าหยุดไลฟ์ไปแล้ว
เริ่มเหงาแล้วตอนนี้เหงามาตั้งนานละ อุ้ย
เอาแล้วทำไมคุณสามยัง
พี่เชนคนดูกี่ล้านนะคะ
ไม่ไปกับเขาอ่ะ
ตอนนี้เหรอ
คุณ
โอ้
คุณสามเหรอคะ
ตอนนี้ประมาณสิบสามล้าน
พอดีว่าเป็นเจ้าของอะค่ะ ก็เลย
ปิดร้านกินข้าวคนเดียว
อืม ปิดร้านแล้วก็อ่ะกินข้าวคนเดียวชิวๆดีกว่า เพราะว่าค่อนข้างเครียด คุณย่ากดดันนะคะ ชามะลิที่นี่ค่อนข้างอร่อย ก็เลยกินสองแก้วเลย
อุ๊ย ได้กินเบอร์เกอร์แล้ว
มันเป็นเนื้อนะเธอกินเนื้อหรือเปล่า
กินได้
อ๋อ
แต่ว่า
Yes, Becky has been sick since yesterday.
พรุ่งนี้ก็สามมอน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  แต่พรุ่งนี้ แต่พรุ่งนี้หนูอะไม่พักเลย
มีจิ๋มมันอยู่
แต่ว่าเบกกี้พักอยู่
พักอยู่แปลว่า
พักอยู่แปลว่าก็ยัง
ก็ยะ
เออ พักหน่อยอย่างเงี้ย
พี่แม่บอกขอกินด้วยได้ไหม
ไม่ได้ไม่หากิน ของเรา กินด้วยได้ไหม ของกินด้วยได้ไหม น่ารักจัง
ฟรีน I love you.
Yeah, I love you too. อืม ลาบหมูนัวมากพี่ฟิล์ม
จริงปะ
จริง
แซบเลยเหรอ
สุดหัวใจ
แซ่บนัว
ข้าวคั่วคือแบบ อืม ของมันถึง เราจะต้องเป็นลายต่อไปนะ ต่อไป เดี๋ยวเขาจะต้องมาเรียกเก็บหน้าเก็บผมแง่แง่เลย เขาไปกันหมดแล้วโว้ว แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่ถือถุงหลุยส์วิตตองอันใหญ่
อ่ะถุงถุงนี้ต้องเก็บไปเก็บไหมลูกเพราะไม่ได้ใช้ลูก
ไม่ใช้แล้วเหรอคะ
ถุงก็ลูกถือเลือกอันนั้นอะ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวใช้กุชชี่
เอาลูกเก็บไว้ก่อนนะลูกเอา
ลูกเลือกอันน้อย
ชอบนะคะ
ชอบใคร
ชอบก็เจี๊ยบก็ชอบก็เจี๊ยบเลยแซ่
ชูวับชูวับ เออวิดีโอยาวมากยังโหลดไม่เสร็จเลยค่ะ อ๋อ มันใส่หลอดผิดฝั่งดะ
อุ๊ย
<laughs>
ฉันเลยไงไม่มีใครละ
โอเคโหลดแล้ว
Please take care of your health พี่ฟีน and น้องเบกกี้
ได้ค่ะ อาจจะ take care for the best เลยค่ะ น้อย หนูเลย
อุ้ย เขาบอกว่า Becky plate full meal is not she eat something yet.
ใช่ she eat something อยู่
She eat something นะ but a little bit นะ
she eat ใช่ she eat เออแซลมอน
แซลมอนนี่ไง แซลมอนนี่คือ a half of plate เลย นี่ Becky eat it a half of plate นะ and this one too นี่
อืม
and burger
กินเหรอน้องกินเหรอเบอร์เกอร์
ได้กินไหมมันได้กิน โอ้
ไม่กิน
เดี๋ยวก็เตรียม standby ขนมจุ๊บจิ๊บนะ
จริง
ระหว่างเซต
อันนี้ต้องล้างไหมคะพี่เชน
ฮะ
เขาให้เอากลับบ้านใช่ปะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็ฝากพี่ทีมอาหาร
อ๋อเป็น
ใช่
ต่อไปก็ต้องไปกินแซลมอนอีก
โอเค ปิดไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวพี่ปีนต้องไปเตรียมถ่ายแล้ว
โอ้โม พี่ฟิล์มอ่ะเอานี้ไหมของหนู
มีมีมี
โอเคได้พี่
บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
enjoy คิว เจ็ด นะคะ